ตื่นแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลานำนกเขาออกมาแขวนชายคารอบบ้าน นกเขาใหญ่เลี้ยงมาแต่โบราณ
ครับสวัสดีครับ แฟนรายการร้อยเรื่องราวชาวนกเขานะครับวันนี้ ไล่คนนะครับ ถามกันมาในคอมเมนต์ว่าพี่สมพงษ์จ่ายสูตรไอ้ไรหาในไรให้นกกินนกถึงได้คึกได้ขั้นดีได้เล่นร้อยอย่างที่พี่น้องได้เห็นนะครับว่านกที่ผมเลี้ยงกับนกที่ผมส่งให้ลูกค้าเป็นนกชุดเดียวกันนะครับจำนวนหนึ่งก็ส่งไปยังลูกค้าและก็จำนวนหนึ่งก็ขาเลี้ยงเองนะครับแต่ว่าการเลี้ยงของแต่ละคนเนี่ยมันมีสูตรในการเลี้ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้นกมีความสามารถแตกต่างกันออกไปนะครับนอกจากการผ่อนน้ำตากแดดนอกจากการขยันฝึกขยันเล่นมีความเข้าใจในเรื่องนกแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเคล็ดลับฟาร์มของผมเองนี่คือว่าสูตรอาหารเด็ดเจ็ดอย่างนะครับเป็นอาหารเสริมนกเขาใหญ่นะครับผมได้ศึกษาได้ตามคนเฒ่าคนแก่ ได้ตามเซียนผู้รู้เรื่องนกเขานะครับว่าให้กินอะไรให้คือผมก็เลยว่ามาปรับใจ มาปรับทำมาศึกษามาค้นคว้ามาทดลองเด่นได้ผลแล้วก็เก็บมาเป็นสูตรของตัวเองว่าให้กินสูตรนี้นกป้มคึกแล้วกันดีจริงๆนะครับก็มีอะไรมั่งนะครับส่วนผสมของอาหารเด็ดเจ็ดอย่างนี้ตามมาเลยกันนะครับ ก็มาดูนะครับ อาหารการกินของนกมีอะไรมั่งนะครับ อาหารที่เป็นหลักเลยนะครับ คือข้าวเปลือกเม็ดสั้นนะครับไอ้นี่คือว่าเป็นหลัก ตั้งไว้ตลอดในกรงนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาอาหารเสริมนะครับอาหารเสริมเจ็ดอย่างเนี่ยอะไรมั่งนะครับมาดูกันนะครับอันดับแรกคือข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวเหนียวดำนี่อ่ามันจะให้คุณค่าทางอาหารสูงนะครับแล้วก็นกกินแล้วมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความคึก อันดับที่สอง เป็นข้าวกลองนะครับ ข้าวกลองนี่คือมีค่ายตัวไปนะครับตามท้องตลาดเป็นข้าวกลองอันดับที่สาม ก็จ่ายข้าวเปลือกเหมือนกันนะครับแต่เป็นข้าวเปลือกเม็ดสั้น หรือบางทีเรียกว่าข้าวเม็ดเกลือหรือบางทีเรียกข้าวนกเขาเล็กนะครับเป็นข้าวที่เขาว่านกเขาจะว่ากินมันจะเป็นเม็ดกลมๆสั้นๆนะครับเป็นข้าวเปลือก เอามาเป็นผสมในนี้นะครับแล้วว่าอันดับที่สี่นะครับ เป็นตัวเกี้ยวนะครับ ถ้าเป็นตัวเกี้ยวที่ชาวบ้านปลูกเองแล้วก็เอามาพอเอามาเล็ดมาแล้วจะเป็นการดียิ่งนะครับเพราะถ้าเป็นตัวเกี้ยวที่ผลิตจำนวนมากๆอาจจะมีสารกันราอาจจะมีสารกันมดไรนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อนกได้ถ้าว่าปลูกบ้านหรือปลูกเองดีมากนะครับ อันดับต่อไปนะครับจะเป็นดอกหญ้า นะครับดอกหญ้านี่ก็มีใกล้ตัวไปตามร้านนกเขานะครับอ่าเป็นเป็นอาหารนกเขาเหล็กอยู่แล้วนะครับเป็นดอกหญ้าดอกหญ้านี่ก็ต้องแล่ดูให้ดีนะครับ แววแววมากมากแหลมเป็นเหมือนแก้วครับกินเข้าไปก็ไม่ดีนะครับอันตรายอาจจะมีสารตกค้างอยู่นะครับอันดับต่อไป ตัวนี้นะครับไม่รู้จะมีใกล้ตัวไปไม้ตัวนี้แต่ว่าลือกันว่าถ้าได้นกกินแล้วนกคึกนกอาดเร็วกั้นหมากนะครับไอ้นี่ลุงคนแก่ให้เคล็ดลับมาแหละบอกมาแต่นี้มีใกล้เตี้ยวจะนะนาวีนะครับภาษาใต้เรียกว่าข้าวไร่นะครับภาษากลางหรือว่าภาษาต่างการเรียกว่าปั่นปลื้อไม่สาบนะครับแต่ว่าให้แล่จัดๆว่าลักษณะเป็นปั่นปลื้อนะครับ เมื่อครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับมีคุณค่าทางอาหารไอสารอาหารครบซึ่งนกไม่สามารถหากินได้ตอนอยู่ในกรงเลี้ยงนะครับก็เลยเอาน้ำมันตับปลานะครับมาป้อนสัปดาห์สักเม็ดหรือว่าเดือนหนึ่งสักสองครั้งนะครับจะเป็นการดีมากเลยนะครับ จะเห็นว่านกจะค้นเวลเห่ามัน แล้วก็ค้นจะสมบูรณ์นกก็จะสมบูรณ์นะครับไม่ค่อยเป็นโรคหลังจากแต่ก่อนนกผมก็เคยป่วยเคยเจ็บตาอยู่บ่อยๆพอให้กินน้ำมันตับปลามาเสริมตามที่อาอาจารย์หลายๆฐานเสียนหลายๆฐานแนะนำมานะครับ กนกดีขึ้นนกก็คึกคักสมบูรณ์ไม่เป็นโรค เลยนำมาบอกมาเล่านะครับที่ผมจ่ายแล้วได้พ้นจริงไม่มีกักไม่มีเก๊กนะครับบอกให้กับแฟนนกเขาเม็ด บอกกันสิ้นเปลือกเลยวันนี้ว่าสูตรที่ผมจ่ายนี้เป็นสูตรที่จ่ายแล้วได้ผลจริงๆนะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ทีนี้เรามานำมาผสมรวมกันนะครับ ผมจะไปผสมรวมมันไว้ในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ เหนียวดำข้าวกลอง ข้าวกลองนี้จะมันไม่คัดจนก้าวนะครับมันจะเป็นกลองรำติดไรอยู่นะครับกินแล้วสมบูรณ์ แล้วก็ข้าวเปลือกเนี้ยเลยกับข้าวเม็ดเล็กก็เรียกข้าวเม็ดเล็ก ต้มลงไป แล้วก็ตัวเกี้ยว แล้วก็ ดอกยา แล้วก็ ข้าวไร่นะครับ ไม่รู้มีใกล้ตัวไหมนะครับกล้องนี้ก็ลองไปหาดูกันเลยนะครับข้าวไร่ แล้วก็ ครบหกสิ่งที่ส้มรวมนะครับไอ้นี่คือไหวปอนหนอกคือน้ำมันตับปลา ไหวปอนใส่ปากเลยนะครับจุบน้ำเปียกๆให้มันลื่นๆแล้วก็ใส่เข้าไปในคอนะครับนกก็จะกลืนนกก็จะสมบูรณ์ดีนะครับคือกัก มีสารอาหารครบเป็นน้ำมันตับปลาไอ้นี่ไหวปอนหนอกนะครับยันสูตรอาหารเด็ดตั้งเจ็ดอย่างรวมด้วยน้ำมันตับปลาและอาหารในนี้หกอย่างนี่ก็มา กวนนะครับกล่าวกล่าวร่วมกัน รวมกันไว้นะครับ หลังจากเสร็จแล้วมันจะเป็นอาหารผสมที่ลงตัวนะครับ ผมว่ามันลงตัวหมากหลังจากผมนำไปใช้ให้นกกินแล้วจะสังเกตเห็นนะครับนกที่ไม่ก่อยสมบูรณ์นกที่ไม่ก่อยพี่ จะสมบูรณ์ค้นเอาวามเลยจะพี่ขึ้นนะครับแหล่มันจะรวมกันแล้วมันจะมันลงตัวนะครับมันอยู่น่ากินจริงๆนะครับนกพอเห็นแล้วชอบนะครับ เมื่อผสมรวมกันไว้แล้วก็ห้าไปยนาไส้ปิดกว้าวายจะส้มทีละหมากจะส้มทีละน้อยแล้วแต่จำนวนนกนะครับถ้านกเราหมากก็ส้มไว้เป็นตั้งๆส้มไว้เป็น ไผ่อ้อยนะครับ แล้วก็เก็บปิดกว้าวายให้เรียบร้อยแล้วก็นำมา ให้นกกิน ให้นกกินก็มีเตะใส่ในกรงนกก็มีสองอย่างอันนึงก็ข้าวเปลือกเม็ดสั้นนะยืนปืนอยู่แล้วอันดับสองครับตักอาหารที่ผสมเนี่ยนะครับ ไปใส่ลงอีกหนึ่งภาชนะอันคือสูตรของ SK ความอันคือสูตรตีชายเลวสังเกตเห็นว่านก เปลี่ยนไปในทางที่ดีจริงๆนะครับ บอกแล้วว่านอกเนื้อจากนกเก่งแล้วฝึกถึงแล้วอาหารการกินก็มีส่วนสำคัญนะครับจะได้เห็นว่านกแต่ละตัวไล่คนซื้อมาแป้งแป้งมาไม่ตอบโจทย์มาไม่ตอบสนองความต้องการศิลปะในการทำให้นกเก่งนะครับไม่ใช่นกซื้อมาเก่งแล้วเรามาเลี้ยงอีกหนึ่งคนมันจะเก่งตามนะครับมันเก่งแล้วต้องอาศัยความสามารถในการเลี้ยงกันนะครับ ไอ้นกเก่งนี่ไปพบกับคนที่เลี้ยงไม่เป็นนี่ครับมันรุนไปเลยก็ได้นะครับจริงๆแล้วมันมีไล่ปัจจัยนะครับมันเป็นผลสำคัญโยงใยเลยก็ต่อเนื่องกันนะครับ นกเก่งคนเก่งเลี้ยงเก่งวันนี้ก็ได้นำเสนอสูตรของ SK ความที่เอามาให้นกกินเอามาใช้แล้วได้รับผลก็มาแชร์ประสบการณ์มาแบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับ มือใหม่ ที่ไล่คนพึงสนใจในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับและสำหรับไล่เซียนนะครับที่มีสูตรของตัวเองอยู่แล้วอาจจะมีเพิ่มเติมเสริมมาคอมเมนต์มาข้างหลังก็ได้นะครับไอ้ไรก็เพิ่มก็ไปเลยก็ได้นะครับเพื่อน้องๆมือใหม่จะได้นำไปปรับจะได้นำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่นั้นไม่ได้นำมาโชว์นะครับ ก็ฝากกันมาบอกแต่ผมมาไม่ได้คือ เม็ดปักเซียนปี้นะครับ ไอ้นี่ก็ว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เอามาผมก็ได้ไม่เคยลองใช้แต่ว่าฝากไว้เพื่อว่าไปตรงกับภูมิปัญญาที่ใครรู้ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ช่วยกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
นกเขา ต้องขันนานอยู่บ้านต้องขันดี นกขยันเมียว่าดี ขันทีทีก็เข้าทาง